บ้านไกลเรือนเคียง แต่เช้ายันเที่ยงจดเย็น แอบมองน้องอยู่ไม่เว้น เห็นน้องทุกวันพี่แสนปลื้ม ถ้าหากวันไหน ไม่เห็นหน้าน้อง ซึมซึมสวงสะท้อนสะลือสะลึม วันนั้นพี่ซึมอยู่ทั้งวัน เมื่อตอนยังเล็ก น้องยังเป็นเด็กขี้แย ออดอ้อนรบกวนพ่อแม่ จะกินขนมเสียงลาน ที่อยากจะนอน น้องร้องหนวกหู อยู่ทั้งวันแต่เดี๋ยวนี้ไม่เป็นอย่างนั้น ยิ่งอยู่ไกลกัน ยิ่ง ดี พูดถึงตอนนั้นอายุพี่ได้15ส่วนตัวน้องยานั่นเพิ่งได้4 ปี เปลือยกายล่อนจอนซ้ำขี้หมูโป่งสิ้นดี ผิดกันไกล กับเดียวนี้น้องสวยจนพี่อดรักไม่ไหว เมื่อยามได้เห็นใจนี้พี่เต้น ตึกตึกทุกวันทุกคืนพี่นึก ว่าน้องจะรักพี่หรือไม่ ไม่กล้าจะบอกว่าพี่รักน้องเท่าใด กลัวว่าน้องไม่สนใจ พี่นี้ถึงได้ แต่มอง <laughs> เอาแค่นี้แหละนะครับโยปะเนี่ยเฮ้ยผลงานเพลงเก่าเก่าเก่านะ จนผมจะลืมทำนองลืมเนื้อหมดแล้วแหละแต่ก็ยังพอจำได้บ้างนิดๆนะครับผลงานเพลงยิ่งโตยิ่งสวยนะครับ กอลเป็นเอากระเมงมือตา สราดลิงสมอรปองสมอรฮีรบรอยบรวัดพอแต่ทมเกิดกระหม่อมเตย ละเฮละโลปันมามีเตียคลำ <laughs> ยิ่งโตยิ่งสวยนะครับของ รุ่งเพชรแหลมสิงห์นั่นเองครับหยิบเอามาฝากท่านในช่วงวันนี้อากาศกำลังร้อนได้ที่ <laughs> อ่ะจุงกะจุงกะครับกราบสวัสดีสำหรับแฟนเพจ Facebook พร้อมทั้งลูกค้าแล้วก็ FC ที่น่ารักที่คิดถึงทุกท่านครับนะฮะวันนี้ พบกันอีกแล้วในรายการไลฟ์สดรถสวยๆในช่วง บ่ายๆนะฮะโดยทีมงานไอ้หนุ่มเสียงอ้อน Pakorn รถบ้านแห่งอำเภอกระสังครับมอบหน้าที่ตรงนี้ให้กับกระผมไอ้หนุ่มรูปหล่อที่สุดใน3โลกครับเนี่ยสมเบิ่มเจียงกีมาไบโลบัตโมดอลตีเอ้ยนะฮะวันนี้มาพร้อมกับรถเก๋งคันนี้ที่เห็นอยู่ในขณะนี้ครับเป็นรถ Nissan Almera 1.2e ปี 2018 ครับรถบ้านมือเดียว สภาพป้ายแดงเลยนะครับ Nissan Almera 1.2e ปี 2018 เรียกว่ารถยังใหม่ๆกลิ่นหอมๆยังกรุ่นๆอยู่เลยนะครับกลิ่นรถใหม่ยังไม่จางเหมือนกับกลิ่นแก้มนางที่ยังไม่เคยเลือนหายไปจากจมูกของเรานั่นแหละ นะฮะไม่ต้องเยอะอธิบายกันง่ายๆเข้าง่ายๆสมัยจีบสาวใหม่ๆสมัยเป็นหนุ่มเริ่มเป็นหนุ่มเริ่มรู้จักจีบสาวเริ่มรักสาวเนี่ยนะครับ กว่า ถือ เดือนนะ กลิ่นหอมอุ่นๆกรุ่นๆจากแก้มนางมันติดอยู่ปลายจมูกไม่รู้จักเลือนหายไปสักทีนะรถคันนี้เหมือนการเปิดประตูปุ๊บเนี่ยกลิ่นใหม่ยัง กรุ่นๆยังอุ่นๆอยู่เลยนะครับเพราะเป็นรถปี 2018 ที่เจ้าของเดิมเขาใช้งานน้อยมากๆนะครับรถบ้านมือเดียว ตั้งแต่ <coughs> ป้ายแดงสภาพป้ายแดงอย่างที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ครับนะฮะภายในก็เครื่องเล่นเสียงแบบ CD MP3 ช่อง AUX และก็บลูทูธ AM FM ด้วยเลือกฟังได้ตามใจฉันเลือกฟังได้ตามใจชอบเลยนะครับนะฮะช่วงล่างดีแน่นๆเลยนะครับขับดีมากๆดอกยางเต็มๆนะฮะภายในสวยสะอาด เย็นฉ่ำนะฮะถ้าพูดกันตามประษาคลองจองก็ประมาณว่าเครื่องฟิตเกียร์ดีแชสซีสวยช่วงล่างแน่นๆระบบบังคับเลี้ยวพวงมาลัยปีกนกคันส่งคันชัก ลูกมงลูกหมากไม่ต้องห่วงครับฟิตเปรี้ย ยังใช้งานได้ อย่างดีมีมาตรฐานเลยนะครับเพราะว่ารถคันนี้เป็นรถบ้านเดิมๆที่เราซื้อมาจากเจ้าของเดิมตรงนั้นเองครับราคา สินสอดอยู่ที่ 329,000 บาทนะ 329,000 ใช้เงินดาวเริ่มต้นที่ 19,000 บาทนะครับผ่อน72งวดงวดละ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองยา โทจะนับเลยมานาย <laughs> បើខមាទិញអោយកូនប្រសាហើយបាទកូនប៉ុណ្ណេះឯងណោះបាទស្រឡាញ់កូនប្រសាខ្លាំងមិនដេញធ្វើយ៉ាងណាក៏ទិញរត់ឲ្យបរទៅបានមកខាន់ទៅខ្លែងដាច់ខេគីចេខាត្រីធូចេខាឈូរត់ខ្លះបាទណាហៈយាយខមាទេផតបានដាច់ខេបានប្រាក់ខេមូតែว่าរៀនចិនតាពីវ័យ5បាទវ័យ5នេះប្រាប់តាថាតាយើងទៅទិញត្រីធូសិនទៅទិញត្រីធូក៏ដាក់មកកូនអូបាទឡប់មកវិញតាយើងភ្លេចទៅទៀតមករបបាទដាក់មកកូនអូទៀតพอតារอบទី3តាអើយមើលយើងភ្លេចប្រហកថាទៅទៀតមករបប៉ះមកកូនអូមើលតាឡប់វិញយើងចំណេះឯងបាទមើលតាដើរប៉ិនមឿនជាពាក្យស៊ីងឡើយឯង <laughs> อันนี้เยยขมาดบาทนะอ่ะนะครับก็ราคาเรียกว่าไม่แพงราคาไม่แรงอย่างที่คิดกับรถคุณภาพมาตรฐานขนาดนี้นะครับสนอกสนใจก็ทักกันเข้ามาสอบถามได้ที่ช่อง Inbox เพจ Facebook Pakorn รถบ้านแห่งอำเภอกระสังหรือจะเข้าไปดูเข้าไปชมเข้าไปทักทายกันในช่อง YouTube ของ Pakorn รถบ้านนะครับท่านพิมพ์คำว่า Pakorn เป็นภาษาอังกฤษนะครับตัวนี่ตัว P ตัว A ตัว K ตัว O ตัว R แล้วก็ตัว N นะครับ Pakorn แล้วเว้นวรรคเปลี่ยนเป็นภาษาไทยว่า รถบ้านอำเภอกระสังนะครับแล้วก็ท่านกดเข้าไปก็จะเห็นทุกคลิปทุกการไลฟ์สดไม่ว่าจะเป็นการซื้อรถเข้าการมอบรถแล้วก็การไลฟ์สดให้ท่านดูรถสวยๆก็ผมจะอัพลงเรื่อยๆอัพลงทุกวันให้ท่านได้ดูนะครับหรือจะโทรที่ทางหมายเลขโทรศัพท์ 0819679671 ก็ได้เด้อนะครับทางติ๊กเราก็มีนะเข้าไปดู TikTok ของ Pakorn รถบ้านผมก็จะลงคลิปสนุกๆบ้างเรื่องรถบ้างมีการร้องเพลงให้ฟังบ้างอะไรหลายๆอย่างจะได้ไม่เครียดกันนะอ่ะเรามาดูรถกันเลยดีกว่าครับโฉมหน้านะครับโฉมหน้าทะเบียนกเอ๋ยกไก่ต่อเต่าหลังตุง8346มหาสารคามเนี่ย4664ได้ข่าวว่าอั้นนะ <laughs> อ่ะถ้า4664อั้นก็ลงสักแต้มเนาะ4554ก็แล้วกันเย้ <laughs> ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะฮะโดยเฉพาะหวยรวยเบอร์ถูกมาแบ่งผมบ้างเด้อนะฮะอ่ะชมหน้าตาน่ารักน่าชังมากนะครับตามที่ท่านเห็นในภาพเลยนะนี่นะครับไฟหน้าสวยนะครับเนี่ยด้านข้างไม่ต้องห่วงเลยนะฟังเสียงผมเคาะนะครับบางๆอยู่เลยนะฮะเนี่ยครับยางใหม่เอี่ยมนะครับยางใช้งานได้อีกนานนะครับนะนี่นะเนี่ยนะครับกันศาสตร์หรือว่าคิ้วแจ๋วนะครับภายใน นี่นะครับ ภายในสวยสะอาดนะฮะเบาะผ้ามีความนุ่มนะครับนั่งแล้วไม่ปวดก้นไม่ปวดตูดแล้วก็ช่วยดูดซับความร้อนเวลาเราจอดตากแดดเข้าไปนั่งปุ๊บนี่ไม่ลวกขาอ่อนอย่างแน่นอนเพราะผ้ามันจะช่วยดูดซับความร้อนนั่นเองครับนะแค่อุ่นๆเต้นเต้นมันหอยบาทนะฮะ Nissan Almera นะครับนะ นะ เนี่ยรอบๆคันนะครับรอบๆคัน ก็จะประมาณนี้เลยนะครับประมาณนี้เลยนะรถน่าใช้ครับ รถน่าใช้รถยังใหม่นะฮะ รถไม่กี่ปีนะครับเนี่ยดูตรงนี้แล้วก็ดูเนี่ยนะครับ กล้องจับตรงนี้เนี่ย นี่นะครับยังเดิมๆนะฮะ เดิมๆครับ โอเค เนี่ยกระจกข้างนะครับ ศูนย์ควบคุมอยู่ตรงนี้นะครับศูนย์ควบคุมนะฮะแล้วก็ A-back คู่ นะครับ A-back คู่เกียร์ออโต้ นะครับวิทยุ AM FM Bluetooth แล้วก็ช่อง AUX MP3 นะครับ เครื่องฟิตเกียร์ดีรถสตาร์ทติดง่ายนะครับ เครื่องแน่นๆเลยนะครับนะ ไมล์น้อยครับไมล์ 30,000 กว่าโลเท่านั้นเองครับ ไมล์ 36,000 กว่าโลนะ เรียกว่าน้องๆป้ายแดงเลยนะครับ น้องๆป้ายแดงเลยนะ นี่แตรก็เสียงไพเราะเพราะพริ้งนะครับ ภายในสวยสะอาด เอาไปขับแล้วรวยนะฮะ เอาไปขับแล้วรวย นะครับนี่ มาดูห้องเครื่องกันนะครับ นี่นะครับ เปิดกระโปรงนะฮะ นี่คือเครื่อง 1.2E นะฮะ ประหยัดแน่นอนประหยัดน้ำมันเป็นเลิศนะครับแล้วท่านดูนะฮะรูนะฮะกลมรูเนี่ยนะฮะ เรียกว่า ยังคมกริบอยู่เลยนะฮะเนี่ยของเดิมมั่นใจได้เลยนะครับเนี่ยนะ ท่านดูได้เลยนะครับแล้วก็หัวนงหัวน็อตแผ่นมงแผ่นเพจนะฮะไม่มีขยับนะฮะไม่มีขยับนะฮะรถเดิมนะรถเดิมรถปี 2018 เนี่ยนะฮะด้านบนนะครับท่านดูเลยนะเนี่ยรูอะไรแล้วรูปูหรือเปล่าไม่ใช่นะครับเป็นรูที่เขาเจาะมานะครับเพื่อให้เห็นรู <laughs> เอาไว้ล้วงนั่นไปนู่นอีกนะครับ นี่คือ ภาพโดยรวมของรถ Nissan Almera 1.2e ปี 2018 คันนี้ครับ รถบ้านเดิมๆ สภาพนางฟ้าราคามิตรภาพนะครับ ราคาแค่ 329,000 บาท ใช้เงินดาวน์เริ่มต้นที่ 19,000 บาท ผ่อน 72 งวด งวดละ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง เดี๋ยวผมปิดประตูก่อนนะครับ เอาละนะครับนะฮะถ้าสนอกสนใจก็สามารถมาดูรถได้ด้วยตัวท่านเองเลย มาทดลองขับดูได้ที่เต็นท์ Pakorn รถบ้านนะครับ สาขาบ้านว่าตำบลหนองเต็งอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ติดถนนลาดยางเส้น 226 สายสุรินทร์กระสังหรือว่าสายกระสังสุรินทร์นี่แหละนะครับ หาง่ายมาจากสุรินทร์อยู่ซ้ายมือนะฮะหรือจะมาจากโคราชจากบุรีรัมย์ก็ จะอยู่ขวามือนะครับเลี้ยวรถเข้ามาเลยนะครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวด้วยกันแล้วกันนะครับ แล้วก็ อีกสาขาหนึ่งอยู่ที่อำเภอกระสังครับข้ามทางรถไฟไปปุ๊บเลี้ยวขวานิดเดียวสังเกตซ้ายมือจะเห็นป้ายบริษัท Pakorn รถบ้านจำกัด มีรถยนต์จอดอยู่หน้าร้านให้เป็นที่สังเกตนะครับ ทั้งสองสาขามีพนักงานขายอัธยาศัยไมตรีดี มีน้ำดื่มเย็นๆ กาแฟร้อนๆ โอวัลตินร้อนๆ ไว้คอยบริการท่านนะครับ เรียกว่าบริการทุกระดับประทับใจแน่ๆ ตรงที่ Pakorn รถบ้านแห่งอำเภอกระสังบริหารงานโดยเสี่ยปรเมศเสียงวังเวง และเจสำราญเสียงวังเวง คนสวยคนหล่อคนใจดีแห่งอำเภอกระสังนั่นเองครับนะฮะที่หนึ่งในโลกบาทที่หนึ่งมาโลบาทไปเดิมที่เกิดที่หนึ่งมาอำเภอกระสังสอบไงเมื่อแต่ที่หนึ่งมาโลเลยคุณภาพเป็นที่ยอมรับการบริการดีเยี่ยม และยืนหนึ่งในเรื่องของการซื้อรถบ้านมาไว้ขายมาไว้จำหน่ายให้ท่าน ก็เลยเลื่อนขั้นเป็นที่หนึ่งในโลกบาทนะฝากไว้อีกครั้งหนึ่ง Nissan Almera 1.2e ปี 2018 รถบ้านมือเดียวสภาพป้ายแดงเลยราคา 329,000 บาท ใช้เงินดาวน์เริ่มต้นที่ 19,000 บาท ผ่อน 72 งวด งวดละ 6,000 กว่าบาท เรียกว่า กำลังผ่อนสบายๆ ไม่ต้องกังวลใจใดๆทั้งสิ้นครับ 0819679671 อยากได้รถโทรมาเด้อนะฮะ Pakorn รถบ้านแห่งอำเภอกระสังออกรถง่ายๆ ตามใจลูกค้าทุกอย่างเป็นไปได้ อยู่ที่ไหนอยู่จังหวัดอะไรก็สามารถออกรถกับเรานั่นเองครับสำหรับวันนี้ก็ขอร่ำลาแต่เพียงเท่านี้ พรุ่งนี้ก็ขอให้ทุกท่าน มีแต่ความร่ำรวย มีแต่ความเฮงเฮงเฮงกันทั่วหน้า ถ้ายังไงก็นึกถึงผมบ้างเด้อถ้าร่ำรวยกัน <laughs> โชคดีมีความสุขทุกท่าน จุงกะจุงกะ สวัสดีครับ